ครับสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาค่อนข้างที่จะดึกกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็มีกิจใหม่เข้ามานะครับกิจ THUNDERSTRUCK นะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้นะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับหลังจากที่มีอัปเดตนะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมพาร์ทนะครับ THUNDERSTRUCK นะครับหรือพาร์ทของไคเวิร์ดนะสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับร้าน Cookie Land Shop นะสำหรับไคเวิร์ดนะครับก็จะเป็นตัวพาร์ทนะครับ เป็นร่าง OVR 107 นะเม็ดแดงนะครับย้ำว่าเม็ดแดงนะครับคือเราเติมพาร์ทเราไม่ต้องเสียมัดเคในการตีบวกนะครับนอกจากว่าคุณจะ ตีบวกขึ้นเป็นเม็ดส้มนะครับในส่วนของค่าพลังของไคเวิร์ดนะ ฝีเท้า 108 การยิงอยู่ที่ 109 การส่งบอล 89 การเลี้ยงบอล 99 สภาพร่างกาย 95 เท้า 54 นะครับในส่วนของค่าพลังของเขาก็จะเน้นไปทางการยิงการทำประตูนะครับก็ คือเอาง่ายๆเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ได้เลยนะ คุณสมบัติจะเป็นโหม่งลูกทรงพลังยิงไซก้อย work rate เป็นสูงต่ำถ้า skill เป็นรูเล็ตนะถือว่าโอเคนะครับ OVR เดิมของเขาน่าจะเป็น OVR 103 นะครับสำหรับไคเวิร์ดนะเป็นตัวที่ไม่สามารถซื้อขายได้นะ แล้วก็ไม่มีให้ซื้อด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับนะสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลย โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งมีเข้ามานะครับ THUNDERSTRUCK ระยะเวลามีทั้งหมด 38 วันนะครับนะนับตั้งแต่วันนี้แล้วก็ในส่วนของกิจมหัศจรรย์ฤดูหนาวนะครับเหลือระยะเวลาแค่ 14 วันเท่านั้นก่อนที่จะมีกิจ TOTY เข้ามานะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนเลยมาดูที่หน้าหลักกันก่อนนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะ ในส่วนของหน้าหลักนะครับก็จะมีในส่วนของบัตรผ่านนะครับบัตรผ่านของไคเวิร์ดนะใครที่สนใจอย่าลืมนะครับร้าน Cookie Land Shop นะครับทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยเทคนิคสายฟ้านะครับตรงนี้ก็สามารถกดรับ กล่องของขวัญได้เลยนะครับกล่องรางวัลนะครับก็จะเป็นเงินรางวัลนะ ตรงนี้ให้เราเล่นเกม skill แล้วก็แมตช์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแต้ม pass นะครับนะที่แจกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ pass ของไคเวิร์ดนะ เอาจริงๆแล้วเราต้องเล่นหมดทุกอันนะครับ เราจะได้สะสมแต้ม pass ได้เร็วขึ้นนะครับ หรือใครอยากจะเล่นทางลัดสามารถเล่นได้นะครับ แต่ข้างบนก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้แต้ม pass เหมือนกันนะครับ แต้มที่เราจะได้รับนะครับเป็นโทเค็น THUNDERSTRUCK นะครับ ก็ได้ทั้งหมด 250 แต้มนะครับ 250 โทเค็นนะ ต่อวันนะครับ น่าจะเป็นต่อวันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคำนวณดูแล้วนะครับ 250 คูณ 38 แล้วก็มาบวกโฆษณาตรงนี้อีกนะครับ ก็คือ 50 โทเค็นนะครับ 50 โทเค็น วันหนึ่งเราจะได้ทั้งหมด 300 โทเค็นนะ ไม่นับจากที่อื่นนะ ไม่น่าจะมีนะครับนะ จากที่อื่น ก็ผมคำนวณดูลองคูณดูนะครับนะ 300 โทเค็นคูณ 38 ผมคำนวณได้ 11,400 โทเค็นนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ผมว่าน่าจะถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดอันนี้ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ในส่วนของโทเค็นนะครับ จะใช้เป็นรางวัลสะสมในส่วนของหน้าเป้าหมายนะครับ รางวัลสูงสุดนะครับ จะเป็นนักเตะ OVR 102 ถึง OVR 105 แบบสุ่มนะครับนะ แบบสุ่มนะครับ ย้ำว่าแบบสุ่มนะ ต้องสะสมนะครับ รางวัลโทเค็น Thunder นะครับ ให้ครบ 3,300 โทเค็นนะ ถึงจะได้รับนักเตะนะครับ OVR 102 ถึง OVR 105 นะครับ ในส่วนของของรางวัลต่างๆนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เงินรางวัล 5M เพชรแดง 4,000 เพชรแดงนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะ OVR 98 ถึง OVR 103 มัสเคคูณ 2 นะครับ ตรงนี้ได้มัสเค 2 ตัวนะครับ Lucky Strike นะครับ ตรงนี้ก็สามารถกดได้เลยนะครับ กดได้เลยหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูว่ารางวัลรายวันของเรานะครับ จะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะครับ อันแรกครับเป็นเงินรางวัล 5M นะครับ เป็นเงินรางวัล 5M โดยใช้แต้มโทเค็นแรกนะครับ 250 แต้ม ตรงนี้เป็นรางวัลคูณ 2 จะได้ 10M นะครับ ใช้แต้มแค่ 250 แต้มโทเค็นเหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นการ์ดนักเตะนะครับ OVR 98 ถึง OVR 103 250 โทเค็น ตรงนี้เป็นเพชรแดงนะครับ และอันนี้ก็เป็นเพชรแดงเหมือนกันนะครับ อันสุดท้ายนะ ก็ใช้ 250 โทเค็นเหมือนกัน แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้นะครับ เท่าที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็ตามที่สายฟ้ามันชี้ไปเลยครับ ก็คือรางวัลคูณ 2 นั่นเองนะครับนะ ก็คือได้เงินรางวัล 10M ก็ต้องมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้นะครับ มันจะรีใหม่แล้วก็เราจะกดมันจะได้รางวัลอะไรนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่ารางวัลมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ Lucky Strike นะ โอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้เราเก็บสะสมแต้มโทเค็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ให้ครบทุกวันนะครับ เราก็สามารถรับของรางวัลได้แบบฟรีๆง่ายๆนะครับ ในส่วนของหน้าเป้าหมายตรงนี้นะ ง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากนะครับ ในส่วนของหน้าต่อไปนะครับในหน้าต่อไปก็จะเป็นในส่วนของระบบชิ้นส่วนนะครับตรงนี้ใช้นักเตะในการแลกเปลี่ยนนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ยากพอสมควรสำหรับสายฟรีนะครับนะ เท่าที่ดูนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ด OVR 105นะครับฟานเปอร์ซี่นะครับนะดีมาโก้ OVR 105นะครับแต่ว่าเป็นตำแหน่ง LM นะครับถ้าเป็นตำแหน่ง LB ผมว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าผมเคยใช้ดีมาโก้มาก่อนนะครับตำแหน่ง LB นะครับตัวนั้นบอกเลยว่าเก่งนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดฟานเพอร์ซี่แล้วก็ดีมาโก้นะครับจะมีเงื่อนไขของเขานะครับตรงนี้ให้ทุกคนเข้าไปดูได้เลยนะครับนะบอกเลยว่าแต่ละเงื่อนไขบอกเลยว่าสุดเหมือนกันนะครับ มันจะอิงมาจากการแข่งขันในชีวิตจริงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดหรือจะเป็นฟานเพอร์ซี่หรือจะเป็นดีมาโก้นะครับนะก็แฟรงค์แลมพาร์ดก็จะเป็น เกี่ยวกับเชลซีนะครับนะส่วนฟานเพอร์ซี่ก็จะเป็นในส่วนของนักเตะของแมนยูนะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าไปดูว่าเงื่อนไขของเขาเป็นแบบไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าถูกต้องตามเงื่อนไขของเขาแล้วนะครับก็จะบวก OVR เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากแต่ละเงื่อนไขที่บรรลุ2ข้อแรกนะครับก็จะบวก OVR เพิ่มนะครับเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับว่านักเตะ3ตัวนี้นะครับจะมี OVR นะครับที่จะขยับขึ้นไปนะครับไม่ว่าแต่ OVR นะครับนะสามารถเปลี่ยน skill นะครับนะบวก1 skill move นะครับและก็เท้าข้างที่ไม่ถนัดด้วยนะครับสำหรับเงื่อนไขที่บรรลุ ลำดับที่3นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับนะบางตัวเท้า53เท้า54ก็จะเป็นเท้า55เท้า54อะไรประมาณนี้นะครับนะโอเคนะตรงนี้ก็สามารถเข้าไปเลือกรับกันได้เลยนะครับผม แต่มันก็ต้องใช้แต้มในการเลือกรับอยู่ดีนะครับนะเนี่ยมันไม่สามารถแลกได้เลยต้องใช้ชิ้นส่วนนะครับนะของ THUNDERSTRUCK ด้วยนะครับก็โดยใช้เป็นนักเตะนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับผมนะ เนี่ยอย่างสมมุติว่า คุณจะเลือกเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับตรงนี้ก็ต้องใช้ ชิ้นส่วนนะทั้งหมด530 ชิ้นส่วนนะครับโดยใช้การ์ดนักเตะนะครับเลื่อนมาทางขวามือนะครับนี่เลยนะครับนะแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนนะ อย่างวันนี้นะครับผมแลกได้ คลีนเดมซี่มานะครับในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยน เรามาดูนะครับนะนี่เลยนะครับ OVR 103 นะครับ Clean Dempsey ตำแหน่ง CM OVR 103 ผมจะได้100 ชิ้นส่วนนะครับตรงนี้ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้การ์ดนักเตะที่คุณไม่ได้ใช้ไม่ได้ตรงตำแหน่งกับคุณที่คุณต้องการคุณสามารถเอามาเลือกแลกชิ้นส่วนได้นะครับก็ตาม OVR ได้เลยนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับนะในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับ จบนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมนะ ตรงนี้น่าจะกดรับได้เลยไหมต้องใช้ชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับ ในการกดรับมัสเคนะครับ ตรงนี้ก็ได้ทั้งหมด 2 ตัวนะ เงินก็โอ้โห เอาเป็นว่าไม่ต้องแลกนะครับ แลกแค่มัสเคก็น่าจะคุ้มแล้วเนี่ยโอเคครับผม จบนะครับสำหรับกิจ THUNDERSTRUCK นะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปนะครับมาที่บันทึกเหตุการณ์ของไอคอนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเดวิดแบ็คแฮมนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ จะเป็นบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 นะครับ ตรงนี้ก็รอปลดล็อกในแต่ละสัปดาห์นะครับนะ มีทั้งหมด 21 วันนะครับ นี่ครับ ในหน้าคอลเลกชันครับผม OVR สูงสุดของเขาน่าจะเป็น OVR 104 นะครับนะ เนี่ย ถ้า skill ยังคงเป็น 3 ดาวอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เล่นค่อนข้างที่จะยากนะ แต่ตัวมันเก่งนะครับนะ AI มันดีนะครับเดวิดเบคแฮม ก็สามารถเข้าไปเล่นได้ในส่วนของบันทึกเหตุการณ์ของไอคอนนะครับผมเดวิดเบคแฮม มีอะไรอีกหรือเปล่านะครับนะ ในส่วนของมหัศจรรย์ฤดูหนาวก็จะเป็นในส่วนของนักเตะสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ในหน้าแกลเลอรี่นะครับ นี่เลยครับเฟอร์นันโด ตอเรสครับ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาครับ แล้วก็เป็นเอริกคันโตนาเดลเปโลอ่ะประมาณนี้นะครับ ใครที่ใช้ เฟอร์นันโด ตอเรสแล้วนะครับ มารีวิวกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ หรือใครที่ได้เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซานะครับ มารีวิวกันหน่อยว่าเป็นยังไงเซฟดีหรือเปล่านะครับ ก็ต้องใช้แต้มในการแลกเปลี่ยนทั้งหมด 750 แต้ม ผมมองว่ามันไม่เยอะนะครับนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ ใครที่มีงบนะครับ หรือมีเงินติดทีมเยอะๆ สามารถซื้อนักเตะมาแลกเปลี่ยนได้นะครับ ผมมองว่ามันคุ้มนะ เอริกคันโตนาผมว่ามันก็น่าแลกเหมือนกันนะครับนะ เพราะว่าผมอยากได้ตำแหน่งกองหน้าที่ดูแข็งๆจบสกอร์ดีๆนะครับเอริกคันโตนาน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมจะน่าจะแลกนะครับ น่าจะซื้อนักเตะมาแลกเปลี่ยน โอเค ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ในส่วนของหน้าลีกนะครับ ตรงนี้ที่มีการรีนะครับนะ หรือการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ ผมกำลังคิดที่จะสร้างลีกใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวรอทุกอย่างให้มันลงตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างลีกแล้วก็จะเปิดให้ทุกคน เข้ามาสมัครได้นะครับนะ ในส่วนของเรื่องลีกนะ ใครที่ยังไม่มีลีกเข้าครับ รอได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการจัดลีกใหม่นะครับผม ในส่วนของหน้าร้านค้านะครับ ก็จะเป็นแพ็คต่างๆนะครับที่มีเข้ามานะในส่วนของสัปดาห์สุดท้ายนะครับนะกิจฤดูหนาวนะครับ บอกเลยว่าดูเดือดแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะรวม แพ็คการ์ดนักเตะทั้งหมดเลยสำหรับใครที่อยากเติม FC Point เก็บไว้นะครับ บอกเลยว่าร้าน Cookie Land Shop นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลย แล้วก็ในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับนะผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะในหน้าตรงนี้เพราะว่ามันมีเอโต้นะครับมีกาก้านะ เอโต้OVR 105นี่บอกเลยว่าโคตรสุดเหมือนกันนะครับนะดูค่าพลังของเขานะครับนะบอกเลยว่า สุดจริงนะครับแต่ว่าไอ้แต้มเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าต้องหาจากลีกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นนักเตะดาวเด่น Limited League นะครับ ในแต่ละลีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้อมูลแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับเนี่ยต้องใช้โทเค็นลีกนะครับนะต้องใช้โทเค็นลีกนะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าหามาจากตรงไหนนะครับหรือใครที่รู้แล้วนะครับสามารถคอมเมนต์บอกต่อๆกันได้นะครับนะในส่วนของหน้าตรงนี้นะครับผมนะการแลกเปลี่ยนลีกนะครับ โอเคนะ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับในส่วนของกิจกรรม THUNDERSTRUCK นะครับนะโอเคก็ เดี๋ยวนะครับในส่วนของโหมด Manager นะซีซั่นนี้นะครับผมจะ ลองเปลี่ยนแผนดูนะครับเดิมทีแล้วผมจะใช้เป็นแผน 4-3 Holding เป็นหลักนะครับนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตอนนี้ ผมคิดว่าแผนที่ผมจะลองเล่นก็จะเป็น 4-2-4 นะครับแล้วก็จะเป็น 4-1-2-2 Narrow นะครับตอนนี้ที่ขาดจริงๆก็คงจะเป็นตำแหน่งคู่กองหน้านะครับนะที่ผมต้องการกองหน้าที่ OVR เยอะๆนะครับ ผมไม่อยากที่จะซื้อนะครับผมอยากเก็บเงินสะสมเอาไว้นะครับเก็บเงิน M สะสมเอาไว้อยากได้ตัวฟรีมากกว่านะครับก็รอดูกันแล้วกันนะครับเราอาจจะไปแลกเอริคคันโตนาก็ได้นะครับผมโอเคนะก็รอดูต่อไปว่าในแผน 4122 Narrow กับ 424 แผนไหนจะขึ้นแชมเปี้ยนได้นะครับรอลุ้นกันได้เลยสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีคำถามอะไรครับสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่า EP นี้ถ้าเกิดว่าอธิบายอะไรที่มันผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรลงไปก็กราบขออภัยกันด้วยนะสามารถทักท้วงกันเข้ามาได้นะครับผมโอเคครับหรือใครอยากให้ผมแนะนำตำแหน่งไหนนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับบอกใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยบอกงบประมาณกันเข้ามาด้วยนะครับอยากได้ตำแหน่งละกี่ M ครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้นะครับฝากร้านคุกกี้แลนด์ช็อปกันด้วยนะครับสำหรับน้องท่านใดที่สนใจเติมเกมครับ FC Point หรือจะเติม part เติมแพ็คต่างๆนะครับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ